ทักทายนะคะท่านผู้ชมคะ นี่คือนกยูงกำลังรำแพนหางนะคะ นกยูงตัวผู้นะคะ รำแพนหางโชว์นกยูงตัวเมียที่ วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ
ต้องเบา
สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ทางกุฏินะคะ แม่ชีลิน ด้านหลังนะคะ ติดกับเมน ติดกับเมรุนะคะ นี่ หลวงพ่อท่านกำลังจะสร้างที่พัก ของผู้มาปฏิบัติธรรมศีลแปดนะคะ ก็จะมีนะคะ นกยูงตัวเมียนะคะ สามตัว อืมค่ะ แล้วก็นกยูงตัวผู้นะคะกำลัง รำแพนหางสวยๆนะคะ โชว์ โชว์นกยูงตัวเมียนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ นี่มาชมนะคะ นกยูงตัวผู้ ค่ะ ลำแพนหางนะคะ นี่เป็นช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศเย็นๆ โดยเวลาประมาณนะคะ ห้าโมง นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่น้องลำแพนหางโชว์นกยูงตัวเมียนะคะ น่ารักมากเลย ว้าวนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือวิถีชีวิตนะคะของนกยูงนะคะ ในวัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ยามเย็นค่ะ ก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียนะคะ น้องก็จะเดิน หนึ่งตัวสองตัวสามตัวนะคะ สี่ตัว ตัวที่ห้านะคะ แล้วก็ นกยูงตัวผู้นะคะ จริงๆนกยูงตัวผู้จะมีสองตัวนะคะ เท่าที่เราเห็นนะ สวยสวยมาก เก็บหางแล้วนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ ตัวเมียก็จะเดินนะคะ เสียงร้องนะคะ เมื่อกี้เป็นเสียงร้องของนกยูงนะคะ เขาก็จะร้องประมาณนี้ ก็จะเดินเล่นนะคะ เดินเล่นเดินหาอาหารช่วงเย็นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ชมคลิป ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย